สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเมนูกะทิปั่นหวานเย็นวุ้นแฟนซีกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีกะทิสดชาวเกาะ น้ำตาลทราย น้ำแข็ง วุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อม ก็จะมี3รสชาติ3กลิ่นด้วยกันนะคะ ก็จะมีกลิ่นองุ่นเคียวโฮ กลิ่นเมลอน กลิ่นแตงโม เดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากกะทิ แล้วก็เทใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เปิดเตานะคะ ใช้ไฟกลาง คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอคนจนน้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็ปิดเตาได้เลย เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราเตรียมส่วนผสมครบแล้วต่อไปเราก็จะมาปั่นกะทิกันเลยค่ะ เราก็จะนำน้ำแข็งเทใส่เครื่องปั่น แล้วก็ตามด้วยกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ กะปริมาณดูนะคะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียด ถ้ากะทิน้อยไปก็เติมลงไปได้นะคะ พอปั่นละเอียดดีแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากวุ้นมะพร้าวกลิ่นองุ่นเคียวโฮนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทิที่เราปั่นไว้ แล้วก็ตกแต่งด้านบนนะคะ ด้วยวุ้นมะพร้าวกลิ่นแตงโม แล้วก็วุ้นมะพร้าวกลิ่นเมลอน แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูกะทิปั่นหวานเย็นวุ้นแฟนซี ก็เป็นเมนูคลายร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ